ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ทิ้งทวนออกคำสั่งให้เปิดเผยความจริงเรื่อง UFO และมนุษย์ต่างดาว ภายใน 180 วัน นับว่าเป็นการนับถอยหลัง 180 วัน เพื่อไขปริศนาจานบินลึกลับ และเปิดเผยรายงานการถอดรหัส UFO ในสหรัฐอเมริกา ในการเผชิญหน้ากับ UFO หลายครั้งที่ผ่านมา ต่อจากคลิปที่แล้วที่ผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองกลางสหรัฐ หรือ CIA ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ออกมาเปิดเผยว่า พวกเขามีหลักฐานลับที่แสดงว่า UFO สามารถบินทะลุกำแพงเสียง โดยไม่เกิดเสียงสะท้อนหรือโซนิกบูม และยังได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่า ทางการสหรัฐกำลังจะเปิดเผยความลับเรื่องราวของ UFO และมนุษย์ต่างดาว โดยให้กองทัพเรือและกองทัพอากาศและหน่วยงานอื่นๆทำรายงานเหตุใดมนุษย์ต่างดาวจึงมายังโลก และทำการทดลองกับมนุษย์ เพื่อเปิดเผยความจริงให้กับสาธารณชนได้ทราบภายใน 180 วัน หรือภายในกลางปี 2021 นี้ รวมถึงการสำรวจความเข้าใจความลึกลับของจักรวาล แม้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่ผ่านไปแล้ว แต่เขายังคงต้องการให้กระทรวงกลาโหมประกาศเปิดเผยความจริงเรื่องราวเกี่ยวกับ UFO ที่พบเห็นภายใน 180 วัน เพราะที่ผ่านมามีรายงานการพบเห็น UFO เป็นจำนวนมาก ไม่สามารถที่จะปิดบังหรือซ่อนเร้นความจริงกับโลกได้ และดูเหมือนว่าในปี 2021 นี้ จะนำไปสู่ตอนจบของละครเรื่องใหญ่ ความลับต่างๆทั้งหมดจะถูกเปิดเผยจากการนับถอยหลัง 180 วันในการไขปริศนา UFO จะเป็นบันทึกรายงานที่ถอดรหัส UFO ในสหรัฐอเมริกา เพื่อหาคำตอบให้ได้ว่าเหตุใดมนุษย์ต่างดาวจึงมายังโลก แม้ว่าการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐจะจบสิ้นลงแล้ว โดยที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แพ้การเลือกตั้ง แม้จะดูเหมือนว่ายืดเยื้อบ้างเล็กน้อย แต่สุดท้ายแล้ว เขาก็ยอมรับผลการเลือกตั้ง แต่ดูเหมือนว่าเรื่องราวเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวและ UFO ที่หลายคนเชื่อว่าเขามีความเกี่ยวพันอยู่ ยังไม่จบเพียงเท่านั้น เพราะก่อนที่เขาจะลงจากตำแหน่ง เขาได้ทิ้งทวนโดยการร่างกฎหมายที่กำหนดให้กระทรวงกลาโหมและหน่วยข่าวกรองต้องทำรายงานที่เกี่ยวข้องกับ UFO ส่งให้สภาคองเกรสภายใน 180 วัน การลงนามของทรัมป์เป็นการลงนามในเรื่องบรรเทาโรคระบาดมูลค่า 2.3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ และการเรียกเก็บเงินค่าใช้จ่ายของรัฐบาล และหนึ่งในการลงนามนี้ก็คือการส่งรายงาน UFO ภายใน 180 วัน เว็บไซต์ข่าวอย่าง Sky News รายงานว่ารายงานฉบับนี้จะมีการวิเคราะห์รายละเอียดของข้อมูลเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางอากาศที่ไม่รู้จัก และรายงานข่าวกรองที่รวบรวมหรือที่จัดขึ้นโดยเกือบทุกหน่วยงานข่าวกรองในสหรัฐอเมริกา คณะกรรมการข่าวกรองของวุฒิสภาระบุว่า รายงานที่ส่งจะต้องไม่เป็นความลับ แต่อนุญาตให้มีการผนวกข้อมูลที่เป็นความลับได้ รายงานต้องพิจารณาด้วยว่า UFO เป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติหรือไม่ และประเมินว่าประเทศที่เป็นศัตรูอาจอยู่เบื้องหลังกิจกรรมดังกล่าว หรือ UFO ที่ปรากฏด้วยหรือไม่ ฝ่ายบริหารของทรัมป์ให้ความสนใจอย่างมากกับ UFO เพนตากอนระบุว่าในเดือนสิงหาคมปีที่แล้วมีการจัดตั้งหน่วยงานใหม่ที่เรียกว่า Unidentified Aerial Phenomenon Task Force ภายใต้กองทัพเรือสหรัฐเพื่อตรวจสอบวัตถุบินที่ไม่ระบุชื่อ หรือ UFO ที่พบเห็น กระทรวงกลาโหมสหรัฐหวังว่าจะปรับปรุงความเข้าใจเกี่ยวกับ UFO และปรากฏการณ์ธรรมชาติทางอากาศที่ไม่ทราบสาเหตุ ภารกิจของหน่วยงานนี้ก็คือการตรวจจับวิเคราะห์และจำแนกปรากฏการณ์ทางอากาศที่ไม่รู้จัก ซึ่งอาจเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา จากเหตุการณ์ที่กระทรวงกลาโหมสหรัฐได้เผยแพร่วิดีโอ 3 รายการเมื่อปีที่แล้ว และยอมรับว่าวิดีโอดังกล่าวถ่ายโดยกองทัพเรือสหรัฐในระหว่างการฝึกบิน นักบินของสหรัฐได้ถ่ายภาพวิดีโอดังกล่าว แสดงให้เห็นว่า UFO เคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว ภายใต้การบันทึกของกล้องอินฟราเรด นักบินถึงกับอุทานว่า พระเจ้า พวกมันกำลังบินต้านลม มันหมุน วิดีโอเหล่านี้เคยเผยแพร่แล้วทางบนอินเทอร์เน็ต แต่เพิ่งได้รับการยอมรับจากกระทรวงกลาโหมเมื่อปีที่แล้วนี้เอง จุดประสงค์ของการเผยแพร่วิดีโออย่างเป็นทางการก็คือ ชี้แจงว่าวิดีโอที่เผยแพร่นั้นเป็นความจริงหรือไม่ และมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับวิดีโออื่นอีกหรือไม่ เพนทากอนได้ยืนยันความถูกต้องของวิดีโอ UFO เหล่านี้ ซึ่งทำให้เกิดแรงบันดาลใจ และเป็นผลให้มีการคาดเดาต่างๆ มากมาย ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ถูกถามมากกว่าหนึ่งครั้งว่ามีมนุษย์ต่างดาวหรือไม่ และคำตอบของเขาค่อนข้างน่าสนใจ และล่าสุดในวันที่ 11 ตุลาคมของปีที่แล้ว ฟ็อกได้เป็นเจ้าภาพ และมาเรีย เบอร์ติโลโนได้เป็นพิธีกร และได้ตั้งคำถามกับทรัมป์อย่างตรงไปตรงมาในการสัมภาษณ์ว่า UFO มีจริงหรือไม่ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ตอบว่า โอ้ ฉันต้องการตรวจสอบคำถามนี้ ฉันหมายความว่า ฉันได้ยินมาเพียง2 วันที่ผ่านมา ฉันได้ยินคำพูดนี้ ฉันจะตรวจสอบและศึกษาอย่างละเอียดสักหน่อย และในวันพ่อของเดือนมิถุนายนปีที่แล้ว โดนัลด์จูเนียร์ลูกชายของทรัมป์ถามพ่อของเขาว่า เขาจะสามารถเปิดเผยได้หรือไม่ว่า มนุษย์ต่างดาวมีอยู่จริงหรือไม่ และพวกเขาจะเปิดโอกาสให้ความจริงของลอสเวลล์สู่โลกภายนอก และแจ้งให้เราทราบว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่นหรือไม่ ยานอวกาศลึกลับของมนุษย์ต่างดาวตกในลอสเวลล์แต่รัฐบาลสหรัฐปฏิเสธ และให้สถานที่ดังกล่าวเป็นสถานที่ควบคุม และอยู่ในพื้นที่จำกัดในการสืบค้นหาข้อมูล ลอสเวลล์เป็นสถานที่น่าสนใจมาก ทรัมป์กล่าวอย่างมีความหมาย ฉันจะไม่บอกคุณว่าฉันรู้เรื่องนี้มากแค่ไหน แต่มันน่าสนใจมาก ทรัมป์ยังกล่าวอีกด้วยว่าจะพิจารณาว่าควรจะถอดรหัสข้อมูลของลอสเวลล์ให้กับสาธารณชนหรือไม่ เมื่อไม่นานมานี้ ฮาอิม อีเซต อดีตหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงอวกาศของอิสราเอล เปิดเผยข่าวที่น่าประหลาดใจ เขาบอกว่ามนุษย์ต่างดาวมีอยู่จริง และเชื่อมโยงกับมนุษย์ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐยังรู้เกี่ยวกับการมีอยู่ของมนุษย์ต่างดาว แต่มนุษย์ต่างดาวไม่ปล่อยให้เขาเปิดเผยเรื่องนี้ นายพลอิสราเอลวัย 87 ปีที่เกษียณอายุราชการแล้ว เป็นผู้ดูแลโครงการรักษาความปลอดภัยอวกาศของอิสราเอลมานาน 30 ปี ให้สัมภาษณ์กับเยดอต อโลโนตเมื่อเร็วๆนี้ว่า พวกมนุษย์ต่างดาวมาจากสหพันธ์กาแล็กติก มีการติดต่อกับมนุษย์โลก แต่มนุษย์ต่างดาวไม่ให้เปิดเผยข่าวต่อสาธารณะ เนื่องจากมนุษย์ยังไม่พร้อม อีซีดยังกล่าวว่ามนุษย์ต่างดาวมีอยู่จริง และสหรัฐอเมริกา รวมทั้งอิสราเอลได้ติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวมาหลายปีแล้ว รัฐบาลสหรัฐและมนุษย์ต่างดาวได้ทำข้อตกลงบางอย่าง ตอนแรกทรัมป์จะเปิดเผยว่าเอเลี่ยนมีอยู่จริง แต่พวกมนุษย์ต่างดาวในสหพันธ์กาแล็กซี่บอกว่า พวกเขาต้องการให้มนุษย์มีเหตุผล มีความเข้าใจต่อมนุษย์ต่างดาวมากกว่านี้เสียก่อน พวกเขากำลังรอให้มนุษย์มีวิวัฒนาการและก้าวไปจนถึงขั้นที่สามารถเข้าใจโดยทั่วไปว่า อวกาศและยานอวกาศคืออะไร แน่นอนว่าพวกเขามาอย่างสันติ และพร้อมที่จะเป็นมิตรกับพวกเรา อีเซสยังกล่าวถึงข้อตกลงระหว่างรัฐบาลสหรัฐกับมนุษย์ต่างดาวว่า เอเลี่ยนได้ลงนามในสัญญากับมนุษย์สำหรับการทดลองต่างๆบนโลก เพื่อวิจัยและพยายามเข้าใจโครงสร้างของจักรวาล และพวกเขาต้องการความช่วยเหลือจากมนุษยชาติด้วย นอกจากนี้หนึ่งในศูนย์กลางความร่วมมือระหว่างกันก็คือ มีการสร้างฐานลับบนดาวอังคาร ที่มนุษย์อวกาศสหรัฐลงไปสำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และมีฐานใต้ดินในส่วนลึกของดาวอังคารอีกด้วย และยังย้ำด้วยว่าประธานาธิบดีทรัมป์รู้เรื่องเกี่ยวกับการมีอยู่ของมนุษย์ต่างดาว อีซีดยังกล่าวว่ามนุษย์ต่างดาวเชื่อว่าการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวในตอนนี้ จะทำให้เกิดการสับสนในหมู่ผู้คน และทำให้เกิดอาการที่เรียกว่าฮิสทีเรียในสังคมของมนุษย์ แม้จะฟังดูเหมือนเรื่องนิยายวิทยาศาสตร์ และทำให้เขาดูเหมือนคนเสียสติ แต่เขาเผยว่า ถ้าผมพูดแบบนี้เมื่อ5 ปีก่อน ผมคงถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลบ้า แต่ที่ผมออกมาพูดตอนนี้ เพราะว่าผมไม่มีอะไรต้องเสีย ผมได้รับปริญญาและรางวัลต่างๆมากมาย และผมก็เป็นที่นับหน้าถือตาในมหาวิทยาลัยต่างๆ ผมบอกได้เลยว่าความเชื่อในเรื่องมนุษย์ต่างดาวของคนทั้งโลกกำลังจะเปลี่ยนไป โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ